สุภาษิตจีนที่ตรงกับสุภาษิตไทย บทที่ 4 ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 อย่าลืมทบทวนสุภาษิต กันนะคะ เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราจะมีแบบทดสอบเกี่ยวกับสุภาษิตให้ทำออนไลน์ด้วยค่ะ ทั้งหมด 10 ข้อนะคะ จงไท่เฉิงหวี่ พบกับเหล่าซือมิ้นประจำสัปดาห์นี้ หลังจากที่เราเรียนข้อที่ 1 กันไปแล้วค่ะ ฝนทั่งให้เป็นเข็มค่ะ นักเรียนทราบกันแล้วว่าฝนทั่งให้เป็นเข็มนั้นมีความหมายว่าอย่างไรเอ่ย ภาษาจีนเรียกว่า โหมฉู่เฉิงเจิน โหมฉู่เฉิงเจิน ตี้อีถีข้อที่ 1 อย่าลืมทบทวนกันนะคะ ฝนทั่งให้เป็นเข็ม แสดงถึงความพยายามอดทนทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งจนประสบผลสำเร็จ หรือว่าจนได้รับความสำเร็จ นั่นเองค่ะ ถัดไปค่ะ ตี้เออถี อย่าลืมทบทวนกันนะคะ ตุ้ยหนิวฐานฉิน ตุ้ยหนิวฐานฉิน สีซอให้ควายฟัง ตุ้ยหนิวฐานฉิน อย่าลืมออกเสียงตามนะคะ ตุ้ยหนิวฐานฉิน การสีซอให้ควายฟังหมายความว่าการสอนคนที่มีความรู้น้อยกว่าเรา แต่คนคนนั้นไม่ฟัง ไม่เข้าใจ หรือฟังแต่ก็ไม่เข้าใจ เป็นการสอนที่เสียเวลาเปล่าประโยชน์ค่ะ เหมือนกับการสีซอนะ สีไปเรื่อยๆ แต่ควายจะมีลักษณะเป็นยังไงคะ เขาเปรียบเปรยว่าควายนั้นก็ไม่ได้สนใจ ไม่ได้เข้าใจนะคะ ในเนื้อหาของเพลงอยู่ดีนะคะ ถือเป็นการสีซอให้ควายฟังนะคะ ตุ้ยหนิวฐานฉินค่ะ นะ สุภาษิต ตุ้ยหนิวฐานฉิน ต่อไปค่ะ ตี้ซานถี นักเรียนอย่าลืมทบทวนด้วยนะคะ อี เจียน ซวง เตียว ซวง แปลว่าคู่ เป็นลักษณะนามนะคะ อีเจียน ยิงไปนัดเดียว แต่ได้อะไรคะ นกมา2ตัว สวงเตียว เหมือนกับการลงทุนลงแรงไปน้อย แต่ได้กลับมาผลกำไรมากกว่าที่ลงทุนไป หรืออย่างเช่นลงทุนไป1อย่าง ได้กลับมา2อย่าง ลงทุนไป1เสียแรงไปแค่นิดเดียว แต่ได้ผลกำไรได้ประโยชน์กลับมามากมาย มากกว่าที่คิดเอาไว้นั่นเองค่ะ คือเรียกว่าการทำที่ ยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัวอีเจี้ยนชวงเตี่ยวนะคะ เราเรียนกันไปแล้วสัปดาห์ที่แล้วเนาะ อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ ตี้ซื่อถี เราก็ทบทวนไปแล้วนะคะโคซื่อซินเฟย สัปดาห์ก่อนหน้านั้นเนี่ยครูมิ้นมีแทรกความรู้เกี่ยวกับ เทศกาลตรุษจีนไปให้นักเรียน ดังนั้นสัปดาห์ ตั้งแต่วันที่ 4 มกราค่ะ นักเรียนย้อนดูได้นะคะครูมิ้นจะมีสอนสุภาษิตทั้งหมด 4 ข้อโขซื่อซินเฟยให้นักเรียนจดตามได้นะคะโขซื่อซินเฟยโขปาก คือทำให้หัวใจคนนั้นพองโตได้ แต่ไม่รู้ว่าลับหลังหรือภายหลังจากที่เขาชมแล้วเนี่ย เขาเนี่ยได้นินทาลับหลังเรา หรือว่าร้ายเราหรือเปล่านะคะ เป็นการบอกว่าโขซื่อซินเฟยหน้าไหว้หลังหลอกค่ะ เป็นความแสดงที่ คนที่แสดงกับเราแบบไม่จริงใจนะคะ ต่อไปตี้อู่ถีค่ะ ข้อที่ 5 ค่ะ ตี้อู่ถีข้อที่ 5 วันนี้เรามาต่อนะคะ วันที่ 18 18ค่ะ18 1月2022年นะคะ หวางหยางปู่เหลาหวางหยางปู่เหลาค่ะ หวังเกี่ยวกับความคาดหวังว่าเป็นไงคะ แพะ แพะเป็นไงคะลืมไปเลยนะคะว่าแพะเนี่ยมีคุณค่านะ เราควรที่จะล้อมคอกเอาไว้นะคะไม่ให้เขาหายไปไหน แต่วัวหายล้อมคอกเนี่ยตรงกับสุภาษิตไทยเขาเลยเปรียบแพะเหมือนกับวัว ซึ่งหนิวแปลว่าวัว นะคะหนิวแปลว่าวัวเนออิวนิวเนออิวนิวหนิวนะคะหยางตัวเนี้ยแปลว่าแพะกับแกะนะคะปู่เหลาปู่เหลาก็คือคอกที่ล้อมเอาไว้นั่นเองนะคะลืมไปเลยนะว่าเราอ่ะต้องล้อมคอกเอาไว้แสดงว่าสิ่งที่มีค่าที่อยู่กับเราเนี่ยแล้วพอมันหายไปจากเราอ่ะ เราเพิ่งมาคิดป้องกันหรือว่าคิดที่จะดูแลเอาใจใส่มันนะคะก็เลยเป็นการเปรียบเปยว่าวัวหายล้อมคอกไปแล้วนะคะหายไปหมดแล้วสิ่งที่มีค่าต่างๆที่อยู่ในชีวิตเราของใช้หรือสมบัติหรือ อะไรคะคุณค่าทางด้านจิตใจนะคะได้หายไปแล้วของหายไปแล้วแต่เป็นไงคะเพิ่งมานึกขึ้นได้นึกขึ้นได้เสียดายทีหลังนะคะว่าเราน่าจะดูแลเราน่าจะรักษาเอาไว้ ป้องกันไม่ให้มันหายไป นะคะนี่คือเป็นการแสดงว่าเปรียบเปรยว่าวัวหายล้อมคอกหวางหยางปู่เหลาหวางหยางปู่เหลาค่ะนักเรียนอย่าลืมออกเสียงตามด้วยนะคะ และก็ติวสอบด้วยสัปดาห์หน้าเราจะสอบเก็บคะแนน 10 คะแนนนะคะ เป็นแบบออนไลน์ ปั้นทุนปั้นถูค่ะคำว่า ปั้น แปลว่าครึ่งนะคะ แสดงว่ากินเข้าไปได้กลืนเข้าไปได้แค่ครึ่งหนึ่งนะคะคายเข้าไปได้แค่ ครึ่งหนึ่ง คายออกมาก็ไม่ได้กลืนก็กลืนไม่ได้เป็นสภาวะกดดันนะคะ ปั้นทุนทุนแปลว่ากลืนนะคะ ทุนแปลว่ากลืน ถูถูแปลว่าคาย กันกลืนกันคายเนี่ยกลืนก็ไม่เข้าคายก็ไม่ออกนะคะ ปั้นทุนปั้นถูปั้นทุนปั้นถูค่ะ ปั้นทุนปั้นถูกลืนไม่เข้าคายไม่ออกก็คือครึ่งครึ่งกลางกลางอยู่แบบนี้สภาวะครึ่งครึ่งกลางกลางนะคะ เป็นแบบตัดสินใจไม่ได้ค่ะนักเรียนเหมือนเป็นการเจอสภาวะที่กดดันนะคะไปเจอสถานการณ์ที่กดดัน ตัดสินใจจะไปต่อก็ไปไม่ได้ และจะเดินกลับก็เดินไม่ได้ ต้องหยุดนิ่งนะคะสภาวะที่ต้องตัดสินใจทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง หรือสิ่งใดบางอย่างที่จำเป็นจะต้องทำนะคะ ปั้นทุนปั้นถูดังนั้นจะต้องใช้สติปัญญาในการแก้ไขปัญหาด้วยนะคะ ปั้นทุนปั้นถูเป็นการกลืนไม่เข้าคายไม่ออกที่ตรงกับสุภาษิตไทยเรานั่นเองค่ะ ถัดไปค่ะ ข้อที่ 7 นะคะคือครูมิ้นคลิปนี้จะสรุปให้ฟังนะคะไห ตี่ไหตี่จริงๆออกเสียงว่าไหที่แปลว่าทะเลตี่แปลว่าใต้ดินนะคะ ไหตี่ก็คือท้องทะเลที่มีใต้ดินเนี่ยที่เข็มเนี่ยหล่นลงไปนะคะ เปรียบเสมือนของอันมีค่านะที่ตกลงไปอยู่ใต้ท้องทะเลนะคะ ก็คือเข็มนั่นเอง แต่คนเนี่ยก็ดำลงไป เราเจนนะคะดำไปหาอะไรคะค้นหาเข็มขึ้นมานะคะ เจนแปลว่าเข็ม เจนแปลว่าเข็ม นะคะ เจน แปลว่าเข็มนั่นเอง นะคะ คราวนี้คนก็ไปดำงมเข็มหาของสิ่งที่มีค่านะคะ จริงๆของสิ่งที่มีค่าเนี่ยอาจจะอยู่รอบตัวเราใกล้ตัวเราก็ได้ ไม่จำเป็นจะต้องลงไปในมหาสมุทรนะคะ แต่เขาต้องการเข็มอันนี้ไงนะคะ เป็นของมีค่าที่หาได้ยากนะคะ เขาเลยเรียกว่าการงมเข็มลงไปในมหาสมุทรนะคะ นักเรียน ไหแปลว่ามหาสมุทรหรือว่าทะเลค่ะ ไห นะคะ นักเรียน ไห แปลว่าทะเล นะคะ ไหแปลว่าทะเลค่ะ นะ ตีแปลว่าใต้ หรือว่าอะไรคะ ใต้ดินนะคะ ตีแปลว่าใต้ หรือว่าใต้ดินนะคะ ไหตีออกเสียงว่าไหตีเพราะว่าอะไรนี้เสียง3กับเสียง3ชนกัน เราจะต้องออกเสียงเป็นไหตีเพราะเสียง3ชนกันไม่ได้ พยางค์แรกต้องผันเป็นเสียงที่2ทันทีแต่เขียนเหมือนเดิม ไหตีเราเจินเจินมีเอสเราต้องลิ้นแตะเพดานข้างบน ไหตีเรา นะคะเจิน นะคะ ออกเสียงเนี่ยนักเรียนสามารถออกเสียงได้นะคะ ฝึกออกเสียงตามครูมิ้นได้ไหตีเราเจิน งมเข็มในมหาสมุทรเป็นการค้นหาสิ่งที่มีค่าซึ่งค้นพบได้ยากนะคะเหมือนกับเราลงไปหาเข็มในมหาสมุทรกว่าจะเจอสิ่งที่มีคุณค่าสิ่งที่มีค่าสมบัติอันล้ำค่าอัญมณีอันมีค่าใต้ท้องสมุทรที่ใหญ่ไพศาลนะคะใต้ท้องมหาสมุทรกว่าจะหาของอันมีค่าได้นะคะ เขาต้องพยายามอย่างหนักเลยนะคะในการดำน้ำลงไปหาใต้ท้องทะเลนะคะเป็นการงมเข็มในมหาสมุทร หาไปเถอะนะคิดว่าจะเจอไหมคะนะคะอัญมณีที่มีค่านะคะกว่ายากลำบากกว่าจะได้มาเนี่ยนะเป็นการที่เห็นว่าของที่อะไรคะหาได้ยากที่อยู่ในสถานที่ที่เป็นไงคะ ลงไปเอามาได้ยากอะค่ะนักเรียนมานะคะเป็นการเปรียบเปยว่าของที่มีค่าที่หาได้ยากเนี่ยเรา ก็ไม่ใช่จะได้มา ง่ายๆ ถูกต้องไหมคะอ่ะของที่มีคุณค่าไม่ได้จะมาได้มาง่ายๆนะคะไม่ได้จะมาครอบครองกันง่ายๆนะคะเป็นการงมเข็มในมหาสมุทรนั่นเองนะคะถัดไปค่ะข้อที่8ค่ะตี้ปาถีข้อสุดท้ายนะคะทันตัวปี้ซือปี้ซือเนี่ยก็คือเป็นการหายสาบสูญไปหายไปปี้ซือหายไปหรือว่าเสียไปนะคะเสียสาบสูญไปนะคะ สาบสูญ สาบสูญไปก็คือเป็นยังไงคะ ไม่เกิดขึ้นอีกเลยนะคะก็เป็นการที่ถ้าเราทานตัวก็คือโลภมากนั่นเองทานตัวแปลว่าโลภมากคำว่าตัวเนี่ยแปลว่ามากนะคะตัวแปลว่ามากค่ะนักเรียน เห็นไหมคะตัวอักษรจีนตัวนี้แปลว่ามากนะคะตัวแปลว่ามาก โลภมากค่ะทานมากๆใช่ไหมคะทานเธออานทานนะคะทาน ทานตัวคือโลภมากทำให้อะไรหายไปคะ ลาภหายค่ะหายไปเลยทุกสิ่งทุกอย่างจากที่เคยมีก็ไม่มีนะคะเพราะว่าความอยากมีอยากเป็นของมนุษย์นั้นไม่มีที่สิ้นสุดใช่ไหมคะดังนั้นเราอย่าโลภมากเดี๋ยวลาภมันจะหายไปนะคะ นะเราอย่าโลภมากเดี๋ยวลาภมันจะหายนะคะข้อนี้ ดูดีๆนะคะ ทานตัวปี้ซือปี้ซือซือเนี่ยเกี่ยวกับการหายดับสูญไปอะไรเงี้ยค่ะปี้ซือปี้ซือนะคะลาภหายนะคะก็คือเปรียบเสมือนการ หายวับไปกับตาเลยนะคะอย่างเช่นอยากได้อยากมีลาภ โลภมากเนี่ยโลภมากเนี่ยหมายถึงอะไรความอยากค่ะนักเรียนความอยากครอบงำอยากอะไรบ้างคะอยากมีอยากเป็นนะคะก็จะเกี่ยวกับอะไรคะทานตัวปี้ซือโลภมากระวังนะลาภจะหายทานตัวปี้ซือทานตัวปี้ซือนะคะปี้ซือเขียนยังไงปี้ซือนะคะปี้ซือ อันนี้คือหัวใจ เนี่ยลักษณะนี้นะคะครูมิ้นจะเขียนให้ดูเป็นตัวอย่างแล้วก็ผ่าหัวใจลงไปนะคะทำให้หัวใจสูญดับสิ้นหายไปเวบเลยนะคะปึ๊บปี้ซือเลยนะคะหายไปเลยนะคะโลภมากนะคะเราโลภที่อยากจะได้มากๆเนี่ยระวังลาภมันจะหายดังนั้นตอนนี้โซเชียลมีเดียเนี่ยมิจฉาชีพเยอะอยากให้นักเรียนระวังไว้นะระวังนะอย่าทานตัวปี้ซือนะโลภมากลาภหายใครจะเล่นเกมออนไลน์คิดว่าจะหาเงินเพิ่มเติมไม่ต้องนะคะนักเรียนโดนหลอกนะคะมันไม่ได้มีอยู่จริงเงินถ้ามันได้มาง่ายๆมันก็หายไปง่ายๆเหมือนกันนะคะดังนั้นอย่าไปคิดลงทุนหรืออย่าไปคิดเล่นเกมอะไรออนไลน์ที่มัน สามารถที่จะได้เงินกลับคืนมามากมายมหาศาลไม่มีค่ะไม่มีจริงนะคะนักเรียนมันคือภาพลวงตามันคือทานตัวปี้ซือโลภมากระวังลาภจะหายนะคะ ไม่เอานะนักเรียนครูมิ้งก็เตือนเอาไว้ทานตัวปี้ซืออย่าลืมทบทวนกันด้วยนะคะไหตีเหล่าไหตีเหล่าเจินไหตีเหล่าเจินนะคะแปลว่างมเข็มในมหาสมุทร ปั้นทุนปั้นถูนะคะปั้นทุนปั้นถูแปลว่ากลืนไม่เข้าคายไม่ออก นะคะปั้นทุนปั้นถูปั้นทุนปั้นถูนะคะกลืนไม่เข้าคายไม่ออกนะ ตัวอักษรจีนปั้นทุนปั้นถูนะคะกลืนไม่เข้าคายไม่ออกนะคะหวางหยางปู่เหลา หวางหยางปู่เหลาค่ะ โขซื่อซินเฟยอันนี้ครูครบทวนให้ตั้งแต่ครั้งแรกเลยนะคะอีเจี้ยนชวงเตียว อีเจี้ยนชวงเตียวนะอย่าลืมออกเสียงตามด้วยตุ้ยหนิวฐานฉิน ตุ้ยหนิวฐานฉินนะคะหมอสู่เฉิงเจิ้นหมอสู่เฉิงเจิ้นฝนทั่งให้เป็นเข็มค่ะคราวนี้ครูมินก็ฝากเอาไว้เพียงเท่านี้นะคะ เอาไว้มีเพลงให้ผ่อนคลายค่ะครูมินมีเพลงมาฝากนะคะ เพลงจีน ใครสนใจนะคะ เป็นเพลงจีน ที่น่ารักน่ารักนะคะ ก็สามารถเปิดเอาไว้ได้ เดี๋ยวครูจะ โพสต์เอาไว้ให้สัปดาห์หน้านะคะ เป็นเพลงจีนที่ ครูมินแนะนำนะกันนะคะ